เอออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยผมก็ต้องขอบคุณเขาอีกทีนะไม่รู้ใครขอบคุณกันละก็คืออย่างน้อยอ่ะ เขาได้พาครอบครัวเขาไปเที่ยวกันวันเนี้ยเออได้แบบเอออย่างน้อยพักสักหน่อยว่าพาลูกไปเที่ยวไปทำบุญหน่อยวันเด็กก็ไม่ได้พาลูกไปไหนเลยไปซะหน่อยดีกว่าเออแว่นอย่างน้อยได้โอกาสไปทำบุญนะ ก็โครงการพัสดุสร้างบุญกูนี่แหละก็ทำให้คนก็ได้เข้าไปเที่ยวกันเขาไปเที่ยวก็ไปจับจ่ายใช้เงินพาลูกพาเต้าเขาไปเที่ยวอ่ะ ก็ดีนะบางทีเราทำงานซะเพลินเลยนะบางทีเราอาจจะ ลืมดูแลคนข้างตัวไปบ้างอ่ะไม่เคยชวนแฟนไปเที่ยวไหนเลยอ่ะมัวแต่ทำงานเก็บเงินอ่ะซึ่งเงินเราก็จำเป็นต้องใช้นะแต่บางทีเราก็ต้องใช้ชีวิตบ้างว่ะเออเชื่อผมเถอะ <laughs> เนี่ยผมจะต้องหาโอกาสเดี๋ยวไปเที่ยวบ้างดีกว่าให้จังหวะมันลงๆหน่อยไปกูไปกู ทำเรื่องตามราวไปใช่ไหมไปเที่ยวซะบ้างทำงานซะเพลิน กะจะไปรอเที่ยวตอนแก่เสือกตายก่อนทำไงวะใช่ป่ะก็เที่ยวแม่งด้วยเลยทำงานด้วยเที่ยวบ้างกินข้าวนอกบ้านบ้างในบ้านบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปฮะ ผมใช้ระบบ Washer มา แปดเก้า ตัวแล้วยังไม่เจอปัญหาเลยครับใช่มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันมันไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นของเล่นใหม่ที่เขาเอาออกมาเติมในตลาดนะแล้วก็สร้างจุดขายใหม่ๆอ่ะมันก็